แผนปฏิบัติงานโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลแม่แตง ประจำปีการศึกษา 2565
กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนกิจกรรมหลัก 6 กิจกรรมมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจสังคม และสติปัญญาได้แก่ 1. กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะเป็นการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายอย่างอิสระตามจังหวะ 2. กิจกรรมเสริมประสบการณ์ มุ่งเน้นให้เด็กได้พัฒนาทักษะการเรียนรู้ฝึกการทำงานและอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่ม 3. กิจกรรมสร้างสรรค์เช่นการวาดภาพระบายสีการปั้นการฉีกตัดปะเป็นต้น 4. กิจกรรมเสรีเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กได้เล่นอิสระตามมุมเช่นมุมบล็อกมุมหนังสือมุมร้านค้ามุมวิทยาศาสตร์เป็นต้น 5. กิจกรรมกลางแจ้งทำให้เด็กได้มีโอกาสออกไปนอกห้องเรียนได้แก่เล่นเครื่องเล่นสนามการเล่นทราย 6. กิจกรรมเกมการศึกษาเป็นกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาสติปัญญาช่วยให้เด็กรู้จักสังเกตคิดหาเหตุผลคิดรวบยอดได้ตนเอง
กิจกรรมโครงการนิทานในสวน เป็นการเล่านิทาน อ่านหนังสือกระตุ้นพัฒนาการด้านความคิดจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์และฝึกฝนให้เด็กมีสมาธิที่ยาวนานขึ้น ในหัวข้อเรื่องลูกแพะกับหมาป่า และลูกหมู3ตัว โดยที่นักเรียนในห้องจะเลือกนิทานที่ชอบนำมาเล่านิทานหน้าชั้นเรียนให้เพื่อนๆฟังตามจินตนาการของนักเรียนส่งเสริมให้เด็กมีความกล้าแสดงออกในทางที่สร้างสรรค์
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do.
กิจกรรม Makerspace Makerspace เป็นการประดิษฐ์สิ่งที่ต้องการใช้สอยเอง DIY Do It Yourself เป็นแนวโน้มที่ได้รับความนิยมเพิ่มสูงขึ้นทั่วโลกในฐานะงานอดิเรกและการเรียนรู้ตามอัธยาศัยที่ตอบโจทย์ความต้องการเฉพาะบุคคลกล่าวกันว่า Makerspace ที่อยู่นอกบริบทการศึกษาถูกเปรียบเป็นสวนสนุกทางปัญญาสำหรับคิดและสร้างสรรค์สิ่งแปลกใหม่ช่วยให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ที่เป็นธรรมชาติระหว่างทำงาน
Do.
กิจกรรม Art for Kids การจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้เด็กเรียนรู้อย่างมีความสุขอีกทั้งยังได้ใช้สมองทั้งซีกซ้ายและซีกขวาอย่างสมดุล ซึ่งจะไม่เน้นผลงานที่สวยงามหรือเหมือนของจริงแต่เน้นให้เด็กได้พัฒนาครบทุกด้านจากการทำกิจกรรมโดยมีหัวข้อดังนี้สีดิ้นได้ปีกผึ้งจากมือหนูและดอกทานตะวันแสนสวย
Do ba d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 o.
กิจกรรม Project Approach เป็นวิธีการจัดการเรียนรู้ให้เด็กรูปแบบหนึ่งที่ให้โอกาสเด็กเลือกเรียนรู้ในสิ่งที่เด็กสนใจในสิ่งแวดล้อมใกล้ตัวเด็กโดยเชื่อมโยงความรู้เดิมกับความรู้ใหม่ตั้งคำถามในสิ่งที่ยังต้องการเรียนรู้หาคำตอบรวมทั้งดำเนินการวางแผนสำรวจสืบค้นบันทึกคิดวิเคราะห์สังเคราะห์และคิดอย่างมีวิจารณญาณเพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลและความรู้ต่างๆเด็กเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยประสบการณ์ตรงหลากหลายวิธีแล้วสุดท้ายเด็กและครูร่วมกันสรุปเรียบเรียงขั้นตอนการเรียนรู้และสิ่งที่เรียนรู้ออกมาเป็นชิ้นงานและนี้ทัศการอันเป็นการสรุปความคิดรวบยอดที่ดีต่อจากนั้นก็ทำการเผยแพร่ให้ผู้อื่นได้รับรู้ซึ่งเป็นการเรียบเรียงทบทวนวิธีการทักษะและข้อมูลในการเรียนรู้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนโดยมีหัวข้อดังนี้ไข่เค็มจ๋าถั่วงอกไหมหนอดอกไม้สารพัดประโยชน์
Do ba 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 do do ba do boo do.
กิจกรรม Science for Kids เป็นกิจกรรมการเรียนรู้ที่ออกแบบสำหรับเด็กๆให้สนุกกับวิทยาศาสตร์รอบตัวการสร้างประสบการณ์ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 พร้อมกับกิจกรรมที่เพิ่มทักษะการประดิษฐ์ของเล่นการทดลองง่ายๆเพื่อตรวจสอบความเข้าใจในหลักการทางวิทยาศาสตร์และเข้มข้นกับความรู้ผ่านความบันเทิงสำหรับเด็กๆโดยมีหัวข้อเรื่องเรือดำน้ำเป่าลูกโป่งจากเบกกิ้งโซดาและสีธรรมชาติจากดอกไม้
Do ba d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 o ba.
กิจกรรมชีวิตสดใสห่างไกลยาเสพติด เป็นการจัดกิจกรรมกีฬาสีให้เด็กปฐมวัยรู้จักการแข่งขันกีฬาเกิดความกระตือรือร้นกระตุ้นให้เด็กเคลื่อนไหวร่างกายรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์รักการออกกำลังกายปลูกฝังการเล่นกีฬาตั้งแต่เด็กรู้จักเข้าสังคมเล่นด้วยกันเป็นทีมรู้จักแพ้ชนะให้อภัยโดยมีสีฟ้าสีเขียวและสีชมพู
Do ba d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 o ba Ba do ba do.
กิจกรรมศาสตร์พระราชา ศาสตร์พระราชาคือการน้อมนำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่พระราชทานแก่ปวงชนชาวไทยมากำหนดเป็นหลักในการปฏิบัติเป็นศาสตร์ของแผ่นดินเพื่อปรับปรุงชีวิตความเป็นอยู่ของคนโดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมให้คนมีความสุขโดยทางคุณครูจะนำเด็กนักเรียนออกไปสัมผัสการเรียนรู้วิถีชีวิตแบบพอเพียงเช่นการปลูกผักสวนครัวการเลี้ยงสัตว์เอาไว้บริโภคจากแหล่งเรียนรู้วิถีพอเพียง
Do ba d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 o ba.
กิจกรรมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันการจมน้ำเพื่อเด็กแม่แตงฝึกซ้อมให้เด็กเอาตัวรอดจากการจมน้ำได้อย่างปลอดภัย
Do ba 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 do. Do ba do boo do. A boo ba do.
กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดเพื่อปลูกฝังให้เด็กรู้จักโทษความอันตรายของยาเสพติดก่อให้เกิดแต่สิ่งไม่ดีและไม่ควรยุ่งเกี่ยว
Do ba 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 do. Do ba do boo do.
กิจกรรมวันไหว้ครู วันไหว้ครูจัดทำขึ้นเพื่อให้นักเรียนแสดงความเคารพความกตัญญูกตเวทีต่อครูผู้มีพระคุณและเพื่อให้นักเรียนได้ระลึกถึงพระคุณของครูที่คอยเลี้ยงดูและอบรมสั่งสอนให้เป็นคนดี
Do.
กิจกรรมประเพณียี่เป็งเป็นประเพณีลอยกระทงตามประเพณีล้านนาที่จัดทำขึ้นในวันเพ็ญเดือนสองของชาวล้านนาซึ่งนักเรียนแต่ละชั้นจะได้จัดทำกระทงด้วยตนเองทำให้เด็กมีความภูมิใจในผลงานตนเองและปลูกฝังให้มีจิตสำนึกต่อการรักษาสิ่งแวดล้อม
Do ba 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 do. Do ba do boo do.
กิจกรรมประเพณีเข้าพรรษา โดยทุกวันพระทางคณะครูและคณะผู้บริหารจะนำเด็กนักเรียนแต่ชั้นไปถวายเทียนพรรษาและยอดเทียนพรรษาให้แก่วัดประจำหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านตามวันพระจนครบ8หมู่บ้าน
Do.
กิจกรรมสเต็ม กิจกรรมสเต็มจะไม่เน้นการท่องจำองค์ความรู้หรือทฤษฎีแต่จะให้ความสำคัญกับการลงมือปฏิบัติจริงและเน้นให้ผู้เรียนทำกิจกรรมด้วยตัวเอง Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และเกิดความเข้าใจจากการลงมือทำโดยมีหัวข้อเรื่องกังหันและเรื่องลอลิงไต่ขึ้นกิจกรรมซักซ้อมการป้องกันอัคคีภัยและการซักซ้อมการเกิดแผ่นดินไหว จัดขึ้นเพื่อลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการจัดทำกิจกรรมเพื่อสร้างความปลอดภัยให้แก่เด็กรู้จักการป้องกันตัวและแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้จากการจัดสถานการณ์จริง
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do.
กิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันทั้งโรงเรียนโดยครูจะให้เด็กนักเรียนนำของขวัญมาคนละ1ชิ้นแล้วจับรางวัลโดยนักเรียนบางคนจะได้รางวัลพิเศษจากผู้ใหญ่ใจดีที่อนุเคราะห์ของขวัญเพิ่มเติมให้ เป็นวันที่ทำให้เด็กดีใจและสนุกสนานมากที่สุด กิจกรรมรักสิ่งแวดล้อมหนูน้อยรักโลกโดยทุกวันศุกร์ครูประจำชั้นจะนำนักเรียนไปเก็บขยะรอบๆบริเวณนอกโรงเรียนและเขตชุมชนใกล้ๆเพื่อปลูกฝังจิตสำนึกในการทิ้งขยะให้ถูกที่
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do.
กิจกรรมลดขยะลดภาระกับหนูน้อยตาวิเศษ เป็นกิจกรรมแยกขยะประเภทต่างๆฝึกฝนให้เด็กรู้จักถึงประเภทขยะว่าขยะชนิดไหนควรทิ้งตรงไหนเพื่อช่วยลดปริมาณขยะ การแยกขยะเพื่อการนำกลับมารีไซเคิลเราจะเหลือขยะที่ต้องกำจัดน้อยลงขยะบนโลกก็จะลดลงด้วยประหยัดงบในการกำจัดขยะอีกด้วย
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do.
กิจกรรมเรียนรู้สู่โลกกว้าง เป็นกิจกรรมทัศนศึกษานอกสถานที่ของนักเรียนชั้นอนุบาล 3 จัดขึ้นเพื่อเป็นการเรียนรู้ที่เด็กได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรง เป็นการเปลี่ยนแปลงสถานที่เรียนรู้เพื่อเปิดโลกทัศน์ทำให้เด็กเกิดความสนใจใคร่รู้เกิดความสุขความสนุกสนานความกระตือรือร้นและตอบสนองธรรมชาติการเรียนซึ่งที่ผ่านมาได้นำนักเรียนไปเที่ยวที่อุทยานดาราศาสตร์สิรินธร กิจกรรมบ้านวิชาการเป็นการจัดนิทรรศการโชว์ผลงานของเด็กนักเรียนในปีการศึกษา 2565 ที่ผ่านมามีกิจกรรมเต้นประกอบเพลงแต่ละชั้นและได้จัดกิจกรรมมอบสัมฤทธิบัตรให้แก่เด็กนักเรียนชั้นอนุบาล 3 ที่จบการศึกษา
Do Ba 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 do.
กิจกรรมประเพณีสืบฮีตตามฮอย เป็นกิจกรรมสืบสานประเวณีปีใหม่เมืองโดยการให้เด็กๆได้เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นจากซุ้มต่างๆ โดยมีผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชนมาสอนการเรียนรู้ซึ่งได้จัดทำซุ้มจิ้นปิ้ง ซุ้มข้าวนึ่ง ซุ้มขนมจ๊อก ซุ้มทำสวยดอก ซุ้มสานตาแหลว ซุ้มข้าวต้มหัวงอก ซุ้มไข่ปาล์ม และยังมีซุ้มการละเล่นพื้นเมืองเช่นจ้องหลักบอกบัตหรือกล้องท็อปและขว้างกระป๋องอีกด้วย
นะเจ้าก็ ใกล้เวลาปีผานแล้วนะเจ้าก็
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เหลือเวลาอยู่2 นาทีนะเจ้า
เออเก่ง
Do ba do
ตามมาตรฐานของปีนี้ลูกก็
เก่ง
เพื่อเป็นการ
โอ้ เล็งตัวกันลูก
Do ba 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 do
เล็ง ดูตัว อยู่ในวง อยู่ในวง
do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba
หัน
do ba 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 do
อันนี้ขวางแอมยังนะ
do ba do.
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ